นี่ฮะบอกเลยครับลากกันยาวๆนะฮะลากเยอะๆนะครับผม โป๊ะเรียบร้อยนะครับบอกเลยว่า อี พี พุ่งพรวด สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผม พี เอ็ม ซี ครับแล้ววันนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาแนะนำ map ยอดนิยมที่อาชีพ Gunslinger หรือว่ามือปืนในช่วงขั้นแรกว่าตั้งแต่เลเวลหนึ่งจนถึงเลเวลเก้าสิบเก้ามีการไปเก็บเวลที่ map ไหนกันบ้างเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะครับในส่วนของ map แรกนะครับก็คือหลังจากที่เราทำการเปลี่ยนอาชีพ Gunslinger เสร็จแล้วนะครับอยู่ที่เมืองปายอนแนะนำว่าให้ save ที่เมืองปายอนไว้เลยเปลี่ยนอาชีพมานะครับเราได้ปืนหรือว่าเรามีของอยู่แล้วในตัวเราก็เดินออกมาทางขวาของ map ได้เลยนะครับผมไปดูกัน map แรกนะครับออกมาทางขวาของเมืองนะครับเราก็จะเจอที่เราจะใช้ในการเก็บเลเวลกัน map นี้สามารถเริ่มเล่นได้ตั้งแต่เลเวลหนึ่งนะครับผมจนถึงเลเวลสิบห้าเลยนะครับใน map นี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นสปอร์เนาะแล้วก็มีงูเขียวนะครับผมแล้วก็มี Wormtail นะฮะแนะนำว่าใส่การ์ดกาโจมาดก็จะเป็นการ์ดที่เพิ่ม อี พี มอนประเภทพืชได้ดีนะครับผมได้มาตั้ง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะถ้าใส่ในช่วงแรกนะครับแนะนำว่าใส่เป็นการ์ดกาโจมาดแล้วก็ใช้ลูกกระสุนไฟนะครับที่นี่มอนแพ้กระสุนไฟนะหรือว่าใช้กระสุนธรรมดาก็ได้นะครับช่วงแรกเราน่าจะยิงกัน one hit อยู่แล้วหลังจากเราเก็บเลเวลจนถึงเลเวลสิบสี่เราก็จะไปดันหมีแดงกันนะครับผมลงมาด้านล่างตรง map ที่เราเพิ่งเก็บเวลเมื่อกี้เลยลงมานะครับผมส่วนใหญ่ใน map นี้นะครับก็จะมีหมีแดงเป็นส่วนใหญ่เนาะแนะนำว่าใส่การ์ดเพิ่ม อี พี ที่เป็น mini demon นะครับผมลงในรองเท้านะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นหมีซะส่วนใหญ่ใช้ลูกกระสุนไฟเหมือนเดิมนะครับผมนี่มีคาราเมลด้วยนะฮะก็จะมีตัว butterfly นะครับผมหรือว่าครีมมี่เนาะแล้วก็จะมีสเตนเนอร์นะครับหรือว่าแมลงเต่าทองนะครับใน map นี้นะครับเราสามารถเก็บเวลได้จนถึงเวลสามสิบเลยนะครับแต่แนะนำว่าเก็บจนถึงสักประมาณเวลยี่สิบก็พอนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะได้ย้ายไปอีก map หนึ่งจนถึงเลเวลยี่สิบแล้วนะครับเราย้ายมาที่ map นี้นะครับก็คือ Elder Willow เนาะทำการ warp ได้เลยใครที่มี World Moving Ticket ก็ใช้ World Moving Ticket warp ได้เลยโอเคมาถึง map นี้นะครับผมแนะนำว่าใช้เป็นกระสุนน้ำตีไม้แดงจะแพ้ธาตุน้ำแล้วก็แนะนำว่าใส่การ์ดกาโจมาดเหมือนเดิมจะมี Elder Willow เยอะนะครับผมถ้ามี skill หมู่นะครับก็ลากรวมๆกันแล้วก็เอามา skill หมู่ได้เลยนะฮะแล้วก็จะมีนี่ครับตัวโกโก้ด้วยนะฮะมีตัวฮอนนะครับแล้วก็มีโปโปลิงเนาะแต่ส่วนใหญ่จะเป็น Elder Willow นะครับผมก็ใส่เป็นลูกกระสุนน้ำนี่แหละจะดีที่สุดแล้วก็ใส่การ์ดกาโจมาดเหมือนเดิมนะครับผมและเมื่อถึงจนเลเวลยี่สิบเก้าหรือว่าสามสิบนะครับแนะนำว่าย้ายไปที่ map Orc เลยนะครับผมหรือว่า Orc Lady ก็ได้นะได้ทั้งสอง map เลยแต่ถ้าใครเน้นจำนวนนะครับแนะนำว่าย้ายไป Orc Lady เนี่ยจะเยอะกว่านะครับแต่ถ้าเอาแบบรอดชีวิตได้บ้างนะครับผมก็ไป map Orc ธรรมดาดีกว่าอ่ะแต่ส่วนตัวผมถ้าเก็บถึงเวลสามสิบละย้ายมานี่ดีกว่านะครับมอนเยอะดีใน map นี้นะครับเปลี่ยนเป็นลูกกระสุนไฟนะแล้วก็ใช้เป็น skill หมู่นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นมอนประเภทกึ่งมนุษย์ก็ใส่เป็นการ์ดเอมูดการ์ดนะครับผมเอามาเพิ่ม อี พี เนาะก็จะทำให้เราได้ อี พี เยอะมากขึ้นนะครับผมที่นี่ใคุณสามารถเก็บเวลได้จนถึงสักเลเวลสี่สิบหกได้เลย อยู่ที่นี่อยู่ได้ยาวๆเลยนะครับเนี่ยครับส่วนใหญ่มอนเนี่ยเยอะมากนะครับก็ถ้ามี skill หมู่นะครับผมสายระยะไกลเนี่ยจะดีมากๆนะครับผมนี่ฮะ ยาวๆไปนะครับมันฮะเมื่อเก็บเวลจนถึงเวลสี่สิบหกแล้วนะครับเดี๋ยวเราย้ายไป map Sandman กันนะครับผม map Sandman นะครับยอดนิยมก็อยู่ตรงนี้นะฮะหรือว่าจะมาตรงนี้ก็ได้ใช้เลเวลสี่สิบหกนะครับเท่ากันเลยแต่ถ้าคุณอยากเล่น skill หมู่ที่มีมอนเดินตามนะครับผมเราเราสามารถลากได้ง่ายแนะนำว่ามา map นี้ดีกว่าเนาะเข้ามาสู่ใน map นี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะมีแต่ Sandman เป็นหลักนะครับผมคุณก็ลากยาวๆได้เลยนะฮะ Sandman เนี่ยจะเป็นมอนไร้รูปร่างนะครับผมแพ้ธาตุไฟก็แนะนำว่าใช้กระสุนไฟเหมือนเดิมนะครับก็ลากมาเรื่อยๆเลยนะฮะแล้วก็ skill โป๊ะนะครับผมใส่เป็นการ์ด Iron Fist เพิ่ม อี พี เปอร์เซ็นต์นะครับสามารถอยู่ยาวๆได้จนถึงเลเวลห้าสิบห้าเลยใน map ก็จะมีทั้งตัวโหดด้วยนะนะครับผมนี่ครับแล้วก็ Sandman นะครับแล้วก็จะมีตัวกิ้งก่าอีกตัวหนึ่งนี่ครับก็จะมีตัวกิ้งก่าตัวนี้นะครับผมส่วนใหญ่มอน map นี้มันจะมุดบ่อยนะครับก็พยายามลากดีๆนะถ้าใครมองไม่เห็นก็ พยายามลากๆเดินดีๆนะครับผมเดี๋ยวโดนตบตายได้ง่ายๆนะครับเก็บจนถึงสักวิวห้าสิบห้าแล้วเราค่อยย้ายไป map อื่นกันต่อมาดูในส่วนของ map ต่อไปนะครับ map ต่อไปเนี่ยจะเป็น map งูดำนิยมไปกันก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะหรือว่าด้านข้างก็ได้นะ map สอง map นี้นะครับจะมีมอนคล้ายกันนะครับแต่แนะนำว่ามา map นี้เนี่ยมอนจะอยู่ในที่แคบเยอะกว่านะครับผมอ่ามอน map นี้นะครับผมส่วนใหญ่ก็จะมีงูดำนะครับผมมีตั๊กแตนแล้วก็จะมีตัวกิ้งก่าแต่เป็นสีน้ำตาลนะมอนส่วนใหญ่จะแพ้ธาตุไฟเหมือนเดิมนะครับแล้วก็แนะนำว่าใส่เป็นการ์ด Mini Demon จะได้ อี พี เยอะกว่านะครับแนะนำว่าจับลากมานะครับผมลากไปเรื่อยๆเลยฮะลากยาวๆนะครับแล้วก็ skill ใส่ชิวๆนะครับผมแบบนี้นะครับอยู่ได้จนถึงตั้งแต่เลเวลห้าสิบห้าจนถึงสักเลเวลหกสิบหกนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยย้าย map กันมาต่อในส่วนของ map ต่อไปนะครับ map ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะเดินทางไกลหน่อยแนะนำว่าต้องมี World Moving Ticket ติดตัวนะครับเพื่อที่เราจะ warp ไปเนาะสำหรับดันนี้นะครับแนะนำว่าเตรียมลูกกระสุนธาตุแสงไว้ก่อนนะครับเพราะว่ามอนที่เราจะไปตีเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นมอนที่แพ้แสงเตรียมตัวไว้นะครับแล้วก็ทำการ warp ได้เลยนะครับพิมพ์ว่าโคโมโดนะฮะเดี๋ยวเราจะไปโคโมโดกันอ่ะกดค้นหานะครับแล้วก็มากดตรงนี้นี่เดี๋ยวเราจะไปตีตัวนี้กันนะครับ เข้ามาใน map นี้นะครับ map นี้มันจะค่อนข้างแคบส่วนใหญ่ก็จะมีแต่นี่ครับมีแต่ตัวนี้ตัวเดียวแล้วก็จะมีตัวบอสนะครับผมบอสถ้าเราเจอเราก็วิ่งหนีได้เลยนะฮะสามารถลากได้นะครับแต่มอนเนี่ยมันตีค่อนข้างแรงนะครับลากก็ลากดีๆนะแล้วก็อย่าลืมกดใส่ลูกกระสุนแสงด้วยนะครับเป็น map ที่เก็บเวลแล้วก็เวลขึ้นไวนะครับถึงแม้จะไม่มีคูณนะกดแค่คูณห้าสิบนะก็ขึ้นไวมากๆนะครับมอนอยู่กันกระจุกมากๆใน map นี้นะครับผมใช้ลูกกระสุนแสงแล้วก็ใส่เป็นการ์ด Mini Demon Card เพิ่ม อี พี อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในรองเท้านะนี่ฮะบอกเลยครับลากกันยาวๆนะฮะลากเยอะๆนะครับผม โป๊ะเรียบร้อยนะครับบอกเลยว่า อี พี พุ่งพรวดนะครับแต่ก็ ดูดิตบแรงนะตบแรงนะก็เตรียมตัวมาดีๆนะครับผมเตรียมวิงมาให้พร้อมนะฮะเตรียมวิงมาให้เพียงพออยู่ที่นี่ตั้งแต่เลเวลหกสิบหกจนถึงเลเวลเจ็ดสิบเอ็ดนะครับเดี๋ยวเราก็ย้ายไปอีก map หนึ่งกันนะครับผมมาดูในส่วนของ map มังกรเขียวนะครับอยู่ตรงนี้นะครับก็กด warp ได้เลยนะฮะน่าจะคุ้นเคยกันอยู่มาในส่วนของ map มังกรเขียวนะครับ map มังกรเขียวเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นนี่ฮะ เพติดแล้วก็จะมีตัวตะกแตนด้วยนะครับแล้วก็จะมีงูดำด้วยใน map นี้นะระวังด้วยนะครับมอน skill แรงมากๆโดยเฉพาะนี่ฮะมังกรนี่ skill ระยะไกลนะครับแล้วโอ้โหตบแรงจริงอันนี้ต้องยอมเลยนะครับสำหรับใครที่เลือดได้น้อยนะเตรียมเตรียมยามาปั๊มด้วยนะฮะมันไม่ไหวนะปั๊มเสร็จเรียบร้อยก็เก็บเวลต่อนะครับแนะนำว่านะครับผมใน map นี้ใช้เป็นลูกกระสุนธาตุไฟนะครับสามารถเก็บเวลได้ตั้งแต่เวลเจ็ดสิบเอ็ดจนถึงแปดสิบห้านะครับแล้วก็ในส่วนของการ์ดรองเท้านะครับใส่เป็น Explosion นะครับผมเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี เปอร์เซ็นต์ในส่วนของมอนเผ่ามังกรนะครับเมื่อเก็บเวลจนถึงสักประมาณเลเวลแปดสิบนะครับคุณสามารถย้ายไปนรกลิงหินต่อนะฮะมาในส่วนของลิงหินนะครับหรือว่าสเตโปนะฮะย้ายมาเลยมอนใน map นี้นะครับเราสามารถเก็บเวลได้ตั้งแต่เวลแปดสิบจนถึงเก้าสิบห้าเลยนะครับใช้เป็นลูกกระสุนไฟเหมือนเดิมนะครับในส่วนของ map นี้นะครับเราจะไม่สามารถลากมอนได้แล้วนะครับก็ต้องยืนยิงเอานะครับส่วนใหญ่ก็จะต้องยืนยิงเอาธรรมดาเนาะแนะนำว่าใช้เป็น skill เป้าเดี่ยวนะครับ skill เป้าเดี่ยวยิงเอาแบบเน้นรุนแรงหน่อยเนาะมอนอย่างประเภทโดซิล่านะครับแล้วก็มัสซิพูล่าเนี่ยเลือดมันค่อนข้างเยอะนะครับแต่ในส่วนของสเตโปเนี่ยเลือดไม่ได้เยอะมากถ้า skill ตายใน one hit เนี่ยก็จะดีมากหรือว่าถ้าคุณ one hit ได้แค่สเตโปแนะนำว่าวิ่งหาสเตโปอย่างเดียวดีกว่าพยายามใช้เป็นกระสุนธาตุไฟนะครับแล้วก็แนะนำว่าใช้เป็นการ์ด Iron Fist ใส่ในรองเท้านะครับเพราะว่าสเตโปเนี่ยเป็นมอนไร้รูปร่างเนาะในส่วนของมัสซิบูล่าแล้วก็โดซิล่านะครับอันนี้จะเป็นมอนประเภทพืชนะครับมีไม่ค่อยเยอะนะครับแล้วเราคงจะไม่เสี่ยงเข้าไปตีใกล้เนาะเน้นตีระยะไกลดีกว่าหรือว่าเราอาจจะแทบไม่ตีเลยแนะนำว่าตีสเตโปจนถึงสักเก้าสิบห้าเลยนะครับต่อกันในส่วนของ map ต่อไปนะครับถ้าคุณเบื่อในลิงหินแล้วนะครับคุณสามารถเก็บเวลถึงแค่แปดสิบแปดนะครับแล้วก็ย้ายไปที่ map ของหมาป่าได้นะครับหรือว่าหมาน้ำตาลเนาะกดมาตรงนี้นะครับผมแล้วก็เลือกมาตรงแถวๆนี้นะครับเนี่ย Desert Wolf ว้ามานี่นะครับผมเราสามารถลากมอนได้แล้วนะครับมอนส่วนใหญ่ใน map นี้นะครับจะมีแต่ Desert Wolf เยอะนะครับแล้วก็มีโลวีนอ่านี่มันจะมีไอตัวเนี่ยตัวนี้ด้วยนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไรอ่ะส่วนใหญ่ก็จะลากตัว Desert Wolf มานะครับหมาในดันนี้นะครับผมใน map นี้แพ้น้ำนะครับผมสงสัยไม่กล้าอาบน้ำกันก็พยายามใช้เป็น skill เป้าหมู่นะครับอ่าลากแล้วก็หมู่ได้เลยนะฮะ มอนใน map นี้อาจจะเลือดเยอะหน่อยนะครับน่าจะต้องทำการยิงสักประมาณสองฮิตนะฮะ แต่มอนลากง่ายนะครับผมมอนลากมาเป็นกลุ่มค่อนข้างง่ายเลยก็อยู่ได้ยาวๆตั้งแต่เวลแปดสิบแปดจนถึงเก้าสิบเก้าได้เลยนะครับผมถ้าใครเบื่อ ลิงหินแล้วนะครับย้ายมา map Desert Wolf ได้สำหรับใน map นี้นะครับผมมอนส่วนใหญ่เป็นเผ่าสัตว์นะครับก็ใส่เป็นการ์ด Mini Demon ในรองเท้าจะได้เพิ่ม อี เอ็กซ์ พี เปอร์เซ็นต์อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในมอนเผ่าสัตว์ต่อกันในส่วนของ map ต่อไปนะครับ map ต่อไปเนี่ยรู้จักกันดีนะครับผมเป็นนรกหลังจากลิงหินแล้วเราไปต่อกันที่ลิงไฟต่อมาตรงนี้ได้เลยนะฮะอ่ะแมกมาลิงมาไปแมกมาลิงนะครับเราจะอยู่ตั้งแต่เลเวลเก้าสิบห้านะครับจนถึงเวลเก้าสิบเก้าได้เลยนะครับแน่นอนว่าต้องใช้ลูกกระสุนน้ำแนะนำว่าใช้เป็น skill ที่คิดว่าแรงที่สุดเป็น skill เป้าเดี่ยวนี่จะดีมากๆนะฮะ อย่างผมนี่ก็คือเกือบ one hit นะอาจจะต้องแบบมีหยอดยิงยืนยิงธรรมดาหน่อยนะครับมอนแบบนี้นะครับใช้ธาตุน้ำนะครับเอาไว้ยิงแมกมาลิงโดยเฉพาะแต่ถ้าคุณไปยิงตัวนี่ครับโดซิล่านะครับพวกพืชเนี่ยส่วนใหญ่มันก็ไม่แพ้ธาตุน้ำอยู่แล้วเนาะอาจจะใช้เวลาในการจบมอนยากขึ้นถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะครับพยายามยิงแต่แมกมาลิงก็จะทำให้เราเวลได้ไวขึ้นนะครับถ้าเราจบมอนได้ง่ายๆนะครับก็สำหรับแบบนี้นะครับผมในรองเท้านะครับแนะนำว่าใช้เป็นการ์ด Iron Fist เนี่ยคือดีที่สุดนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ใน map เนี้ยจะเป็นมอนที่เป็นแมกมาลิงมากกว่าโอเคนะครับผมสำหรับการแนะนำ map ตั้งแต่เลเวลหนึ่งจนถึงเก้าสิบเก้านะครับของอาชีพ Gunslinger หรืออาชีพอื่นก็สามารถที่จะมาได้นะครับผมถ้าคุณมี skill เป้าหมู่หรือว่ายิงระยะไกลที่แรงนะครับอย่างเช่นนักธนูหรือว่าสายตีกายภาพหรือนักเวทนะครับก็สามารถไปได้หมดเลยถ้าคุณมี skill เป้าหมู่เนี่ยจะทำให้คุณเก็บเวลได้ง่ายขึ้นแล้วก็ถ้า one hit ได้นี่ก็จะทำให้เวลขึ้นได้พุ่งพรวดมากขึ้นนะครับก็ลองมาดูนะครับผมในส่วนของ Gunslinger เนี่ยสามารถจบ one hit ได้เกือบทุก map เลยนะครับของสวมใส่ก็ไม่ได้แพงมากด้วยสามารถหากันได้ทั่วๆไปเลยโอเคนะครับผมในส่วนของวันนี้นะครับฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยให้กับช่อง PMC November นะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ